โอเคครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้จะมา cast นะครับ พี อี ครับ อือหือแป๊บหนึ่ง lag มากๆ ก็ไม่ค่อยจะ lag อะไรครับ ใช้แอปนี้ก็เปลี่ยนแอปครับ ขี้เกียจใช้แอป stream สด เดี๋ยวก็จะไปโหลดมานะ ลบไปแล้วนะ ไปล้างข้อมูล ก็ไปลบ ลบอะไรพวกนี้แหละ ก็ช่างหัวมัน ขุดสักสามสิบก็พอแล้วใช่ไหม โอเค ขุดสักสามสิบ ทำตรงนี้แบบหนึ่ง นี่ก็ทำ pickaxe เอาไว้ให้น้องผมนะ จึ๊บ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  ได้ยินเสียงอะไรรบกวนหรือทีวีหรือพัดลมอ่ะก็ขออภัยกันด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม ถ้าไม่ได้ยินเสียงชัดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะมา cast ตอนคืนครับ สี่ทุ่ม พรุ่งนี้เช้าก็ cast ต่อ ถ้าเราตกไปเป็นยังไงวะ ก็จะไปเหลือซากอะไรล่ะ โอ้โห โตแล้ว สุดยอด อื้อหือ โตแล้ว มีคุณมีคุณภาพจริงๆ อือหือ ก็ตรงนี้นะ ก็ช่างมัน แค่สักห้านาทีพอ หนึ่งนาทีแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค หนึ่งนาทีแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรดี ว่าจะคิดว่าจะทำไอ้สร้างบ้านนะ ก็ส่วนมันจะเล่นแบบนี้โดยเฉพาะ โอ้ย ชึบ จะให้เป็นพยานเลยนะครับ นาฬิกาบอกได้ โอ้ย ส่งไหนมาเยอะเนี่ยลาย อือหือ ได้ตลอดเลยเนี่ย แต่มึงปิดเน็ตก่อน ไม่ต้องให้อะไรมันมากวน ปิดยังวะเน็ต โอเค ไม่ให้มันมากวนแล้ว โอเค เดี๋ยวตอนอัปโหลดคลิปก็ใช้นะ อือหือ ขุดสักยี่สิบพอ จืบจืบสิบแปดแล้ว สิบเก้าครับ ยี่สิบมา ยี่สิบขยายตรงไหนเลย ขยายตรง ตรงนี้นะ ยี่สิบ วันนี้ก็ stream ครับ เผื่อคนบอกว่าทำไมลงคลิปช้า ก็ไม่มีเวลา มานั่งเล่น Seven Nights ทั้งวัน ไม่โหสักที Seven Nights ก็ผมบอกว่าไม่ได้ cast แต่ก็ ไม่ได้ cast จริงๆนะ ก็วันไหนว่างนะ Seven Nights นะ Seven Nights นะ จะมาแจ้งกันนะ ว่างๆก็จะมา cast นะครับ Seven Nights อือหือ จะใกล้จบคลิปแล้วเนี่ยห้านาทีเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็นานครับ โอ้โห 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 สุดยอด ดูครับ ดูหัวใจแล้วครับ อือหือ อัพเร็วมากครับ อือหือ แป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ย ไม่ ถ้า ถ้าใครทำแบบผมนะ ส่วนผมนะ อือหือ ไม่มีทางครับ ที่จะรอด หินนะ ไม่มีทางที่จะรอดจากลาวา ขุดสักสิบบล็อกพอ ก็ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่ะ โอเค ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ผมด้วยครับ ชอบมากๆกด sub ครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ พรุ่งนี้เช้าครับ